สวัสดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วัตถุทุกคนเด้อ มื้อนี้ฝนตกแฮงพี่น้อง หายามดียามตอนก่อนพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฮอดหรอกพี่น้อง นี่พี่น้อง ทางเก่าๆเขานี่นะมายามแต่ละมื้อ แต่ละเทื่อ ฝนตกแฮงมื้อนี้ ฝนตกเช้าเราก็เลยได้ย่างมาเลย ทางเก่าทางเก่า นี่พี่น้อง จักสิมีจักโตแล้วนี่ โอ้ยทางก็หลาย โอ้น้ำบ่หลายตามพี่น้องเอ้ย น้ำบ่หลายจังได๋นี่ เอ้าถ่ายยาวๆเลย พี่น้อง ไปเบิ่งพี่ก่อน ปลาค่อน้อย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง มีหยังแหน่นี่ มีตั้งแต่อันบ่จัก ลืมเขาเอามาใส่พี่น้องเอ้ยหาของมาใส่ก่อน พี่น้อง โอ้โอ้ มีจักโตพี่น้องเอ้ย น้ำมันบ่หลายพี่น้อง เพื่อฝนตกแฮงอยู่ ฝนตกแฮงอยู่บนน้ำ น้อยเดียว อืม บ่มีหยังเด้ มีแต่ มีแต่จอกตะแหน น้ำบ่หลายพี่น้องเอ้ย น้องมาเบิ่งอยู่เรือนเราพุ่นน่ะ